ไทยกัมพูชาส่อคุกรุ่นอีกรอบ ควรเชิญพรรคส้มกรรมาธิการทหาร ลงพื้นที่สำรวจทุ่นอย่าปากเก่งแต่ในห้องแอร์ ไม่เกินความคาดหมายจริงๆสำหรับชนชาติที่ไม่เคยรักษาสัจจะอย่างกัมพูชาที่ยังลอบกัดทหารไทยโดยการวางทุ่นใหม่แต่สำหรับสสพรรคประชาชนโดยเฉพาะก๊วนกรรมาธิการทหารซึ่งมีทั้งคนหนีทหารตัวพ่อล้มล้างสถาบันและมีสสสายพันธุ์ BRN และมีคนที่อยากใช้ค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะคนเหล่านี้ปากดีแต่ในห้องแอร์น่าจะส่งพวกมันไปสำรวจพื้นที่ที่ทหารไทยโดนทุ่นจริงๆวันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับย้อนกลับไปช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายกอนุทินและนายกฮุนมาเน็ตได้ลงนามข้อตกลงสันติภาพกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์โดยมีสักขีพยานเป็นถึงผู้นำมหาอำนาจของโลกอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์และประธานอาเซียนนายอันวาณตอนนั้นใครต่อใครก็อยากให้สถานการณ์คลี่คลายและสามารถหาข้อยุติได้จริงๆแต่เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ไว้วางใจชนชาติทรยศที่อาจลอบกัดทำร้ายคนไทยเราได้ทุกเมื่อแต่ยังไม่ทันที่กัมพูชาจะลอบกัดกลับกลายเป็นคนไทยด้วยกันเองนี่แหละที่ลุกขึ้นมาทำร้ายทำลายคนไทยด้วยกันเพียงเพราะต้องการโจมตีกองทัพเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองเริ่มจากที่ไอรักชนกโจมตีกันจอมพลังเพื่อให้กันหลงกลลากองทัพมาให้คณะกรรมาธิการทหารล่อเป้าในสภาทหารทุกเหล่าทัพสู้รบปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตแต่สสห้องแอร์กลับจ้องโจมตีทหารด้วยเรื่องการจัดหายุทธภัณฑ์ในยามเกิดศึกเพื่อโจมตีงบประมาณของกองทัพโดยมีบรรดาสสพรรคประชาชนในก๊วนคณะกรรมาธิการทหารเป็นคนไล่บี้จี้ถามคาดคั้นทั้งกันจอมพลังและพลตรีวินไทยในฐานะโฆษกกองทัพบกทั้งที่จริงกรรมาธิการทหารแต่ละคนของพรรคประชาชนแทบไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่จะมาตรวจสอบกองทัพเพราะมีคนหนีทหารและใช้สด43ปลอมอย่างสสจิรัฏฐ์มีตัวพ่อล้มล้างสถาบันที่พูดปราศัยโจมตีทั้งกองทัพและสถาบันมาไม่รู้กี่เวทีอย่างสสวิโรจน์แถมยังมีสสที่สืบเชื้อสายจากพวก BRN มีทั้งเพื่อนทั้งญาติเป็นพวก BRN อย่างสสรอมฎอนนอกจากนี้ยังมีสสที่ด้อยค่ากองทัพด้วยเรื่องไส้ไก่รัดห้ามเลือดสสชยพลและยังมีคนที่อยากใช้ค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะอย่างนายเชตวันอีกคนพวกนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกเก่งแต่ปากจอมดากแต่ในห้องแอร์เจอแต่สถานการณ์ซุ่มโจมตีทหารไทยด้วยกันถนัดใช้กองทัพ IO เล่นงานทหารบนโลกโซเชียลและสิ่งที่คนไทยคิดเอาไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆมีทหารไทยเหยียบทุ่นจนสูญเสียขาไปอีกคนและคาดว่าจะเป็นการลอบวางทุ่นใหม่บนพื้นที่ลาดตระเวนของทหารไทยทั้งที่เพิ่งมีการลงนามข้อตกลงสันติภาพกันไปและเหตุการณ์นี้ได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศตัดสินใจได้ทันทีว่ากัมพูชาไม่ใช่มิตรประเทศของเราอีกตลอดไปแถมสถานการณ์ต่างๆอาจจะเริ่มกลับมาตรึงเครียดอีกครั้งเพราะทั้งรัฐบาลอนุทินและกองทัพไทยต่างก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนที่พร้อมจะตอบโต้การกระทำที่ละเมิดข้อตกลงสันติภาพของกัมพูชาและก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายจนคนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆได้รัฐบาลและกองทัพก็ควรเรียนเชิญคณะกรรมาธิการทหารโดยเฉพาะก๊วนสสพรรคประชาชนไปลงพื้นที่สำรวจเส้นทางลาดตระเวนที่ทหารไทยเคยโดนทุ่นให้ได้ลองสัมผัสบรรยากาศและความรู้สึกของทหารดูบ้างอย่าทำตัวเป็นนักรบห้องแอร์นักรบโซเชียลเผื่อว่าจะมีโชคเหยียบทุ่นจริงๆจะได้ทดลองใช้ไส้ไก่รัดห้ามเลือดจริงๆได้สัมผัสกับการถูกหามออกจากสนามรบรอเฮลิคอปเตอร์มารับรอรถกู้ภัยขับไปส่งที่โรงพยาบาลรอหมอผ่าตัดทำการรักษาพรรคประชาชนจะได้มีนักการเมืองผ่านสนามรบไว้เชิดหน้าชูตากับเขา บ้าง ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ